อันใหญ่เนาะ
เออตกเอารอดมึงดุมันก็นั่งออกพี่น้องเอ้ย
ใส่
ผู้เด้ผู้นี่น้องตัวนั้นก็มีตัวน้อย
อ้าวพอเอาบ่เบิดที่จ้ะ
ตัวนี้น้อยได้
พูดเลย
บ่แม่นสิซีมเด้นี่
หาเรื่องกินอยู่
ผู้
เอา
คำน้อยโพดอีกแล้วพี่น้อง
หน่อยเพิ่น
ชิมกันเด้อชิมเด้อ
อ่า ซีมเบิ่งเนาะ
จะจะเดืองนี่เลย อิ่มจ้ะ
คำเดียวนี่อิ่ม
ชิมเด้อพี่น้องเลย
ปลา
เจ้า
ว้า
เข้มสิวายนะ
ตาเขียวอยู่ได้
บัด
ยังยังยังบัดนึง
บัด บัด
บ่ทันได้ละใส่
ยังเข้าบ่ถึงเนาะ
ไลฟ์สดอยู่บ่มื้อแลง
บ่ไรดอก
ไหน
ไหลเนาะ
ไลฟ์สองผู้ใดได้โดดเด้อ
เออ
ช่องเขาบ่มีคนเปย์
ไหลสองน้อยเด้อ
โอ้ยเนาะ
มีคนเปย์คือกันนั่นแหละ
เฮ็ดอิหยังอันนี้เว้ย
ไม่ใช่เลยเอรอ
เบิ่งเบิ่ง
มาน้อย
ฮะ
ไปเช็ดแนวใดกิน
ให้เอรัดแล้วป่น
โอ้ เออแล้วสิปนสิเฮ็ดบ่นี่เราว่าเราสิเก็บเฮ็ด
เอาสิ แล้วสิป่นใส่เห็ดบ่
อืมคนสิเฮ็ดเพื่อ
แม่นบ่
ได้ปลานิ่นตึกปลานิ่นอีกแล้วพี่น้องบ่มีอิหยังมากมายเนาะขึ้นแต่งานหน้ามื้อนี้ก็
บ่มีตลาดตะดิใกล้
สิเอิ้นว่าสิเอิ้นว่าซ้ำหน้าก็แม่นเนาะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้
แต่ว่ามื้ออื่นยังสิดำน้องอยู่
น้องก็ดำแป๊บเดียวนะ
อืมดำแต่โซนเมืองนั้นบ่
ๆลำส่ำ
น่ะ
ดำเบิดกะบ่
โอ้แสดงว่าบ่ได้น้อยเดียวเลย
บ่ ลำ แบบบ่ต้องจริงจัง
<laughs> ดำได้แล้วบ่ต้องจริงจัง
ลำบ่ต้องพากเอานะลำส่ำใดก็ได้นะ
เราไม่ค่อย
มันแล้วแหละเด้เหลือแต่ตอนสุดท้ายแหละ
ถือว่าสามหน้ามื้อนี้ก็เป็นมื้อ
สันบันดีบ่
มื้อมื้อที่สองเนาะที่อ้ายมาแม่นบ่
แม่น
ดำมื้อที่สองเนาะพี่เนาะ
นี่ก็ต้องเอ็น
ก็เป็นเวลา
ที่แล้ว
เป็นเวลา อ่าเจ็ดโมงแลงเนาะหรือว่าทุ่มหรือว่าทุ่มหนึ่งเนาะพี่เนาะ
คนมันสองบ่เดี๋ยวละคนสองตัวบ่เออคนสองตัวหั่นแหละพอดีของคนหลายเนาะ
เฮ็ดหยังเว้ย
เก็บเฮ็ด
คนโคตรเนาะ
เก็บเห็ด
เหยียบเขาไปด้วยบ่
ได้บ่เออลาเทศฮะ
มันดิ เฮ็ดได้
ใช้ๆเบิ่งนี่
พักอันนั้นนี่เออลัน
ป๊าดโธ่เฮ็ดอันนั้นบ่นี่
เฮ็ดเฟือง
เฮ็ดเพื่องบ่นี่
เออเฮ็ดเฟือง
มันคือดอกใหญ่แท้ล่ะ
เอามันวานเนาะ
หาได้ดอกใหญ่ฮ่าๆๆ
เข้าไปเอาจ้ะ
อันเด้
เวลาเติบได้เนาะ
แม่นนี่เฮ็ดเพื่อน
สบายดีพี่น้องเก็บเห็ดเฟือง
เอาจับให้แหน่หนึ่งจับให้มันเห็นคนเด้อ
เออ
เออ ให้มันเห็นหน้าอย่าให้มันหลุดหัว เออถ้ามันอันนั้นบ่เห็นมันนั่นก็ถอยๆมาจักหน่อย เออ
นี่จะแดงอยู่
ว่าสิอาบน้ำพี่น้องก็เลย
ให้เป็นอยู่น้องอะปาดแบบปาดให้ตีนมันติดเฟืองได้จั่งซี้ก็เป็นเฟืองอีก
เก็บเห็ดก่อน
เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดพอคือบ่ได้ไปหาจ้ะ
ว้ายดำหน้าอีเว้ยหมอ
โอ
อืมเห็นแต่มัน้เดออกทางนี่เคยเห็น
ปวดขาเลยพี่น้องเอ้ย
หาเบิ่งทางแคบมันนำเด้อ
เอาบ่นี่
อ้าวจะเป็นอิหยังจังเพราะว่าตัดตีนมันติดเฟืองเด้อ
เอาแล้วนี่ ฮะ
เอามาเอามา
อู้อันใหญ่เนาะ
เออตกเอาโลดมึงดุมันก็ดังออกพี่น้องเอ้ย
ใส่
กูเด้พูนได้เงาตัวไหนก็มีตัวหนอ
อ้าวขอเอาบ่เบิดติจ้ะ
ตัวนี้นุ้ยเอ้ยสำนิ้วมือนี่เบิดแล้วบ่
หาเบิ่งทางแคบมันหั้นเด้ก็เป็นโผล่ออกมาสิบ่เอานั่นเฮ้ยนี่
โอ้นี่นุ้ยนี่
เอาเอาเลย
พอดีติดแขวก็เบิดซ้ำ
เอาปนเนาะมันก็ม่วนตัวล่ะ
ยำติดแขวก็เบิดซ้ำนี่แท้คือบ่เห็นนี่นี่วะ
เหยียบผิดเด้
มันมันมันเวลาเวลา
หือ
ยังไปหัน
บ่แม่นอันนี้
โอ้โอ้โมเมนเนาะ
บ่ออกเออ
เอ้ยเฮ็ดเจ้าของเบิด Khamseng นี่เด้เฮ้ยเออนี้
เออ โอ้หอยกินอะไอ้กา
อิหยังแม่นซะบ่บ่แม่นอันนี้
จัก
แม่น
ทิมทิม
บ่แม่นเฮ็ดเฟืองมันจังนะ
อย่ามันบ่แม่นแล้วเฮาสิ
เบื่อตายเด้อเว้ย
เฮาสิเบื่อตาย
ส่วนหลายบ่แม่นเนาะ
อืม
เป็นเฮ็ดเป็นคันห่มมันใต้
เฮ็ดนะโอ้สัตว์เอาขาด
สองอันนี้เปื่อยบ่จักเลยเรื่อง
เปื่อยอยู่แต่ว่าอันนี้เปื่อยเฮ้ย
โอ้เอาแต่เช้าก็ดี
นี่
มื้อเช้ามันบ้านพอดีงามตัวนี้
โอกาสมัน
เปิดเบิ่งมื้ออันน่ะเฟืองมันกำลังออกฝนมันกำลังหำเลย
ผลลิ้นมันก็
ตัวปีกบ่
คงเบิดแล้วบ่
อันนี้เด้อเพิ่นเพิ่นเอากระตุกกระติกมาใส่เนาะ
โอ้ หอยมันกิมันกำลังขึ้นใหม่หลายอยู่
อืมมื้ออื่นก็ได้ป่นนะ
โอ้ ปวดขาเลยพี่น้องดำนามื้อนี้ก็ซ้ำหน้าหั้นแหละเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นพุ่นแหละเราจั่งสิฉลองเนาะมื้อนี้ซ้ำค่ำ
แต่อันนั้นก็บ่
สลองสองสุด
ค่ำมื้ออื่นฉลองสองสูตร โอ้โหดดอกโอ้ย
เฮ็ดเปลือกบ่
สูตรเดียว
อา
สูตรเดียวก็พอแล้ว
เดี๋ยวไปเฮ็ดกินก่อนเด้อ
ก็คือน้องรัดสิเฮ็ดเมนูหยัง
ข้อยสิป่นแต่เห็ดปลาก็ป่นส่วนปลา
คือบ่ต้มป่นใส่กัน
บ่มันสิเสียรสชาติเฮ็ด
ป่นเหนียวๆอะ
บ่ ข้อยเฮ็ดเองข้อยนะผู้ใดอยากกินปลาก็ปลาผู้ใดอยากกินเห็ดข้อยอยากกินเห็ดสดเด้อยากกินป่นเห็ดสดๆข้อยก็สิป่นแต่เห็ดสดๆ
เออเอา สดๆก็สดๆ
เสียดายดอกตัวนั้น ตัวมันอันนั้นหั้น
มาเบิ่งหัวโคกมา
มันกำลังเป็นกรุ๊บได้ค่ะกันเอามื้อเช้าหั้นก็ได้แล้วเสียดายแท้ๆก็อย่าได้เดี๋ยวก็สิได้กินอีก
เป็นยังสิไปหาอีกบ่
หาอีกแล้วเหรอ
อือ อดิตาก็แชตมาว่าบัดใดสิมา บัดใดสิมาคิดฮอดเดะอดิตาก็ไปนอนเรือน
บางเทื่ออาจพังเบิ่งเนาะ
อืมไปนอนเรือนเจรอนสองมื้อแต่มื้อเรามาเพิ่นน่ะเพิ่นไปนอนตาบ่ให้มา
อาจมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละ ก็มันเงียบเหงาแหละอยู่ห้องพี่น้องเนาะ
อ๋อ
เสี่ยวก็ถามอยู่เพิ่นว่าบ่ได้สิมาคันเรามาก็เงียบห้อง
อืม
เพราะว่า
คันเราอยู่ก็รถคันเดียวเนาะ
ห้องข้างๆก็ ห้องข้างๆก็มีเบิดนั่นแหละ แต่ว่าเขาบ่ค่อยอยู่เขาไปเฮ็ดเวียกเขาเนาะ
เขาบ่ บางคนเขาเข้าห้องเขาก็บ่ได้ออกมาลิ้นคือเรา
เขามาเขาก็ มาห้องก็มาเวลาพักผ่อนเขาเขามาเขาก็นอนโลดปิดห้องบึ้มบั่มบึ้มบั่มแล้วก็นอน
แม่น
ไปว่าระยะห่างเข้าครัว
เก็บผักให้แหน่เด้อ
เดี๋ยว Khamseng สิอาบน้ำก่อนเนาะพี่น้องเนาะย่างสิบ่ได้เลย
ผักบัวเด้อ เก็บผัก
ปวดขาอีหลีใช่โอ้บ่อันจัดให้สำเร็จรูปต้มต้มป่นเนาะหามะเขือผักเด้อกินกับป่นปลาเรา
กันไอ้สักเครื่องนึง
อิหยัง
ไม่ใหม่
มันเปลี่ยนผู้ช่วยหมู่บ้านหมู่บ้านบ่าวอัน
เออ
ไม่บ่าวนาย
โอ้น้องนายเป็นผู้ช่วยบ่มื้อนี้อ๋อ
สบายดี
นี่เฮ็ดทำเป็นแม่
คักหลาย
อาหารดี
ปิ้งเอ้า
เฮ็ด
แต่อยากหัวน้ำปลากินนี่ก็แซ่บเลย
นั่นแหละ
เฮ็ดเพื่อ
อยู่เรือนมันบ่เห็นเนาะ
อืมโอ้คนนอนแต่เช้าพุ่นเด้
มื้อนี้ก็เห็นวะ
เจ้าบ่เห็น
ฮะ
อืมบ่เคย
เห็นตั้งแต่เช้าพุ่นดอกหนึงมันออกมาดอก
มันสุกอยู่จะปิ้งนี่
หมก สุก
อ๊ะ
จนมันอันนี้จนมันสิเหลือแต่วิญญาณมันน่ะ
จะสิเฮ็ดแนวใด
ก็สิตำแต่มัน
โอ้ตำบ่คือบ่ตำใส่ปลานำจักหน่อย
บ่ อู้หอมอะดิโอ๊ย
หอมดีหอมจะได้
หาย
มีมื้อนี้มีเมนูก็คือ อ่าป่นเห็ดเนาะป่นเหนียวๆเลยพี่น้อง แล้วก็ต้มปลาป่นคือกันนี่บ่
ป่นปลาใส่เฮ็ดบ่หรือว่าป่น
บ่บ่ใส่ฟ้า
ปลาก็ป่นแต่ปลาบ่
ใส่อะไร โอ้ปลาป่นเลย
ฟ้าเพิ่นจะ
อ๋อ
ป่นโคตรบ่โอ้เปื่อยไปเลยมึงเนี่ยบาทเดียว
พริกพริกเป็นฉ่ำพี่น้องเอ้ยคักปานหยังเลย
เออมันเปื่อยไว้เดี๋ยววะ
โอ้ปลานิลอันนี้ร้านเราสำบาย โอ้ นี่ก็ผู้ช่วยอีกพี่น้อง
เอ๊ะสุดแล้ว
บ่าวอันเนาะแผนกเก็บผัก
สบายดี
สองสามรอบเลยบ่าวอันเลย อืม
เต็มที่ได้เหมือน
ว่าหลายมื้อเลย
มื้อนี้มื้อสุดท้ายเนาะสลองพี่น้องสลองก็คือป่นเห็ด
ปนปลาปนเห็ด
ป่นปลาป่นเห็ดเนาะ
เมนูปนโมเมน
คันสิป่นแล้วก็ป่นเอาแท้ว่า
พักอันนี้เนาะอันนั้นลวกนี่พักสู้นี่ลวกหัน
น้ำก็บ่มี เออต้องลวกลวก
อันนี้กลัวได้
ลวกคัก
สิลวกว่า
แซ่บกลัว
ลวกจักหน่อยผู้เดียวนอน
ขนาดล้างอะลวกลวกลวก
คัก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 นั่นแหละ โอ้
ให้มันเปื่อยเลยบ่ตัวนี้
เออเปื่อยตัก
เปื่อยแล้ว เปื่อยแล้วป้งหม้อเรา
เปื่อยเบิ่งมัน
อืมลง
ตักออกเลยเอาพักลวกบอกเลย
ลงโลด บ่ปรุงรสแล้วก็หมอตัวนั้นตัวมีหนาค่ะแล้วมาขางลวกค่ะ
โอ้
เอาครัวเราก็สิวุ่นๆจักหน่อยพี่น้องเนาะมีแต่เชฟ เชฟก็เชฟเป็ดอ่าลาบเป็ดก็สุดยอดแรงอีหลีเชฟจากเชฟน้อยเนาะผู้ช่วยเอ่อเชฟอันเป็นผู้ช่วยเนาะ เป็นลาบเป็ดสูตรฝั่งไทยเราเองพี่น้องโอ้จนว่าจนสิเลียศอก
มา ถือว่าเป็นครอบครัว ครอบครัวเออเออมันก็
เข้าถึง
มันบ่เหงาเนาะ
เข้าถึงครอบครัวอืม
อืม แก่นแท้ของครอบครัว
หลายคนมันก็
เฮ็ดหลายคนมันก็
เนาะ
บ่ม่วนนะ
ม่วน
มื้อนี้มีเจ้าบ่เหงาเลย
เฮ็ดผู้เดียวมันก็อยากหน้ายงแน่ได้
แม่น
บ่มีไผเว้านำ
ก็คือนี่เนาะ
เมื่อคืนนี้
มาหลายเมนูเด้
เราได้กินข้าวมันเก้าโมงเนาะแม่นบ่
แม่น
เก้าโมงหรือว่าสามทุ่มพู้นแหละพี่น้องเนาะดึกเติบเพราะว่าเมื่อคืนนี้เราพันปลานะพี่น้องเนาะตามคลิป
เออ
Khamseng ที่ลงไปนั่นแหละพี่น้อง
เอาเกลือลงเนาะล่ะ
มีการอ่าเผาปลาพันปลาแล้วก็
ไอ้ลาดบอลบ่ บ่ได้กินช่วยเมื่อคืน
น้องอันมาสาโพดเมื่อคืนนี้
สวยไปอาบน้ำวันนี้บ่ไปอาบซ้ำ
ผมไปอาบน้ำ มีว่าอาบ
กินข้าวก่อนจั่งอาบ
ใช้เกลือนั่นบ่
เออนี่
อ้าว
ใส่หน่อยหน่อยหนึ่ง
ส่วนน้องอันเราก็
ได้ได้ได้
สิ
มาถึงค่ะ
เข้มเลย
สิลวก โอ้
โอ้ยมันกันนวดหน้าผากเนาะ
แล้วแต่เชฟเนาะ อืม อย่านอนนำอ้ายได้บ่ได้จักเด้อ <laughs> ย่องเลยได้
ใช่ใช่ผู้เป็น
น้องอันสิลวกผักสู้เนาะ
บ้าน
เพื่อว่าสิมากินกับป่นเห็ดพี่น้องป่นเห็ดแล้วก็น้องรัฐสิป่นปลาต่ออีกพี่น้องมื้อนี้
เมนูป่น
อืมเมนูป่น
ถือว่าอาหารนั่นพิเศษมื้อนี้
คันคันมีโนป้านี่ป้าแหละป้าว่า
บ่แม่น
ได้เปลี่ยนพี่น้องก็โอเคอยู่พี่น้องเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะบ่แม่นว่าสิกินแต่เมนูเก่าเนาะพี่น้อง
แม่น
คือก็คือวังวังเที่ยงนี่กินตำบักหุ่งแล้วก็ปิ้งปลาแห้งปลาทูปลาปลาหมึกแห้งเนาะแล้วก็
ต้มอันต้มอิหยัง
อัน ต้มซั่วเครื่องในเนาะเพิ่นเนาะ
อ่า
อืม
ต้มสุดสุดใจเนาะ
อืม
สะใจ
บ่าวสุกเพิ่นเป็นคนต้ม Khamseng บ่ซีมพอคำเลย ได้ได้ยินอ่าน้องรัฐว่าดีแหละเจ้าบ่ซีมน้องรัฐว่าก็ได้ว่าเห็นคลิปนี่เครียดอีแล้ว
แม่เราซุกนั่งขี่อยู่นี่รู้จักได้ยินเลย
ขนาดบ่กินนะเด้มาสดแม่ สดแม่อีกอะ
เออเฮาบ่กินเฮาบ่ซิมก็คุ้มให้เฮาสด Khamseng ก็บ่ได้สดเนาะเพราะว่าน้องรัฐว่ารู้สึกว่าส้มๆไปเนาะส้มโพด <laughs> ก็เลยบ่ได้ซิม กิน
อืมเดี๋ยวแล้ว
ป่นโคตรบ่
หวานค่ะเอาถ้วยมา
เดี๋ยวแหละซิมก่อนติ
โอ้ยบ่ต้องสิมา
โอ้เจ้าสิมาเสียนอิหยังก็ดีกระดอนี่นี่
ป่น
ซิมก่อนหน่อยหนึง
ฉีดมันก็เบิดหมดแล้ว
เบิ่งเบิ่งขอชิมอีกมา
เป็นจังได
สาฟัง
เป็นจะไร
ถ้วยใหญ่หน่อย
มันจังมันเหาะ
เผ็ด
อืมเพชรต่อมาคำเดียวบ่ตอบว่าจะ
แซ่บอยู่แต่ว่ามันคำแรกเนาะมันก็จี๊ดนั่นแหละ
อืมเพชรเด้คันบ่เพชรมันก็คนก็คุยได้ตัว
เนอะ
เออ นี่นี่นี่ให้น้องน้อยนี่
เอามา
เอาปั่นเข่าแล้วนะพี่น้องอีแม่นเจ้าหิวเข่าบ่
หิวเลย
บ่แม่นสิซีมเด้นี่
หาเรื่องกินเลย
ปั่นน้อย
ผู้
เอา
คำหน่อยโพดอีกแล้วพี่น้อง
ปั่นน้อยพอ
อืมอ่า
ชิมก่อนเด้อชิมเด้อ
ซีมเบิ่งเนาะ
ซีบซีบซีบ
เดี๋ยวจะเดืองนี่เลย
ซีบเลยดิ
อิ่มซะแล้ว
คำเดียวอันนี้
ชิมเด้อพี่น้องเอ้ย
ปลา
อื้อหือแซ่บ
ว้า
เข้มสิวายนะ
ตาเขียวอยู่ได้อื้อหือ
บัด
ยังเอาเงินเงินบัดนึง
บัดบัด
บ่ทันใดเราใส่
ยังเข้าบ่ถึงเนาะแล้วปิดกล่องเพิ่นว่าเข้มเด้สิวายอะพี่น้องเดี๋ยว
ครับ แซ่บเลยครับ
ใช่แต่หมอ
มารอเบิ่งรอโซนนำกันเนาะว่า
มาไหม
เชฟเฮาสิเฮ็ดเมนูออกมาได้ดีส่ำใดมื้อนี้เนาะพี่น้อง
เห็นเมนูเดียวกับป้าไปเป็นชั่วโมงไหม
ตอนนี้ก็เป็นแม่นสิเข้า8โมงแล้วบ่สิเข้า2ทุ่มแล้วบ่หรือว่าเข้าแล้วเฮาก็สิ
ไผ ล่างได้หมากอันนั้นฮะล่างนี่ก็ซอยซอย
พ้อกัน อืมแม่นๆขี้ข้าน
หนัก
ไปไปน้ำกันเลย
โอเคพี่น้องจักหน่อยพบพ้อกันเนาะ
กันน้ำก็บ่มี
เดี๋ยวเราขออนุญาตก่อนพี่น้องแต่งผ้าขาวให้บรรดาเชฟเชฟเฮาผู้ช่วยเชฟเนาะ
ล้างใส่น้ำมัน อันนี้เลยบ่
เออเอาออกเปิดท้าย
บ่พักอันนี้ออกเนอกล้างแล้วพักนี้
กินกับบ่เออ
เห็นบ่หมู่เฮ็ดกินน่ะสิเข้าไปหมกแต่ในห้อง
กินกับบ่เอออั่น
อื
เอามาตั้งถึงมานางหัวโตถึงเนาะ
มยำเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินฮะ
ก็นั่งก็ได้
มาพี่น้อง
อ๋อเนี่ยมา
เป็นแต่แซ่บเนาะเอ้ยจะยัดไปหน่อยหนึ่งไอ้แสงน้อยหนึ่ง
ปนอีสังเฮ้ยแนวนี้เฮ้ย
นับไปหลายๆก็ได้
บ่เฮาว่าว่าปนป้าปนป้าเพิ่นเอามาเป็นตู้ลาดพริกอีก
ได้ไหม
เพราะว่าเพิ่นสิป่นป่าคือบ่ป่นเนาะ
อ่ะก็ปนปลาน้อย
นี่ปน
ตัวไร
น้อยว่าปนโขดปนโขด
อันนี้เจ้าเอิ้นเจ้าเอิ้นอิหยังเนี่ย
โอ้ป่นโคบ่จักดอก
เออคนโคน
ป่นโคนก็ป่นเอา
เป็นปลาเป็นโต
ข้าก็เคยเห็นครั้งแรกในชีวิต
เอาขอเฮ็ดให้เจ้ากินมื้อนะฮะเด้
อันนั้นก็ปลาลาดพริก
อืม
บ่ตอนขอยไปอยู่บ้านจะใหม่ๆเด้
จัก
ลืมแล้วเนาะ
แม่แม่จะบอกให้คอยว่า
กิน
เออบ้านจะเขาเฮ็ดจังซี่บ่ว่าซั่น
ลืมเลย ลืมความหลังเลย
อย่าละพื้นความรังนะ
ความหลังที่เราได้มีด้วยกัน
อืมบ่มักแล้ว
บ่ต้องกินไหน
กลับแล้วพี่น้องสบายดี
มันคือมาแต่ทางนี้เฮ้ย
แล้วหน้าไม่แห้งพี่น้องเลย
อยู่เทิง อยู่บ่เทิงนะ
ไอ้แจ้งไปรัดมาใส่
น้อยน้ำน้
ขอบใจเด้อมาดำหน้าซอยจนแล้วเด้อ
บ่เป็นหยัง
อืมเมื่อมือเช้า
มื้อเช้าหันบ่ต้องอยู่
เมื่อ อืม เมื่อจะเลิก
เจ้ามาหันจมข่อยจนตาย เป็นหยังเจ้าละฮะ
คอยยังเหรอ
ฉันหามบ่พอใส่
ตัวเขาก็อาบน้ำมือเถื่อๆเองนะ
เกือบบ่หามเนาะ
อาบน้ำมื้อละเทื่อ
แม่มือแรกก็บ่ได้อาบจำได้
มื้ออื่นไม่ได้
มันหนาว
มื้ออื่นมีคนลืมท่อซอย
ไปเลย
เจ้าหั่นนะ
คนยางยังจะเอาตัวบ่รอด
พอดีเปลี่ยนโฟมเนาะมันโฟมมันตาย
อ๋อแปลงโฟมมื้ออื่น
มาพี่น้องว่าระยะห่างเนาะ
มามามา
มากินข้าวแรงนำกันเด้
พอได้ไปซื้อ
ำถ้าอันนี้บ้านเก่าก็บ่มีอืม
อ มีพอแล้วกินข้าวแล้ว
เรากินแล้วบ่
บอก
กิน
โรงบาล
เขากินแล้ว
เออเออ เรากินเรากินเลยก็บอกความ
อะ เอาล่ะพระจากพี่น้องจังไรก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานไอ้น้องไอ้น้องเฮาพวกเฮาพี่น้อง
กินข้าวสิ
ใช่เพราะ
ตั้งเอาเป็นหยังบ่ผ่าก็ดิ
อืม
ไปจับกล้องแม่คันบ่เผา
อืมเออขาตั้งกล้องกับนี้
นั่นแหละจังว่าตั้งเอา
อำลาพระจากพี่น้องเจอกันคลิปไหนพี่หนาเด้อคลิปนี้ก็กิน YouTube กลางน้องเลยพี่น้องบรรยากาศเสียงเขียนห้องแอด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 
จ้ะ เอาอันนี้ตั้งเอา แล้วก็ตัก
บ๊ายบายพี่น้อง
บ๊าย
ต้นน้ำ
สบายด
บาย
นิดหน่อย
บ๊ายบายทุกคน
ี
สบายเด้อ